สวัสดีครับนำเสนอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเป็นมิกเซอร์แบรนด์ดังจากประเทศเยอรมันนะครับ เป็นรุ่น คิว เอ็กซ์ หกศูนย์สอง เอ็ม พี สาม นะครับ แบรนด์ Behringer นะครับ เป็นมิกเซอร์ หก Input นะครับ สอง bus รุ่นนี้ดีตรงที่ว่ามีเอฟเฟกต์ร้องแล้วก็ เล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับ หากลูกค้าสนใจอยากจะซื้อไปร้องเพลงคาราโอเกะ ฟังเพลงจาก เอ็ม พี สาม แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เหมาะมากเลย เพราะว่า อย่าง ปรีไมค์ก็เป็นของปรีไมค์ Xenyx นะครับ ให้เสียง ไมค์ที่ชัดเจนแล้วก็ดูดเสียงได้ดีนะครับ แถมยังมีตัวโทนปรับเสียงมา สาม ระดับก็คือ Low Mid High นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น gain ช่องไมค์ก็จะมี Line In ให้ด้วยนะครับ ส่วน channel ที่เหลือก็จะเป็น channel สเตอริโอนะครับ แอล อาร์ นะครับ มี channel Input เป็นช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ต่อกับ โทรศัพท์นะครับ channel สเตอริโอนี้ก็มีโทนปรับ สาม ระดับด้วยกันนะครับ Low Mid High นะครับ สีแดงก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ มี Aux Send มาให้ด้วยนะครับ Aux Send Aux Send กรณีว่าเราจะเอาไปต่อกับ เอฟเฟกต์ภายนอกแล้วก็ return กลับมาที่ mix นะครับ เอฟเฟกต์ rack เช่น เอฟเฟกต์ Yamaha Zoom อ่า เอฟเฟกต์ Alesis อย่างเงี้ยฮะ เอามาต่อกับตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบ เพลง เพลงบรรเลงนะครับ ทดสอบ เป็นการทดสอบเสียงนะครับ ผมจะปรับเบสนะครับ เบสนี่ก็ยังหนาเลยนะครับ เสียงกลางก็ ชัดเจนนะครับ เสียงไฮเสียงแหลมนี่ก็ออกมา ละเอียดดีมากครับ อ่าบางคนก็อยากได้เสียงเบส หนึบๆเยอะๆ ครับ ทีนี้ เราจะ มาลองฟังเสียงของ เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับ เอ็ม พี สาม ก็จะมีวอลลุ่มปรับนะครับ ดังเบาตัวนี้นะครับ อันนี้ช่องเสียบ ผมจะลองเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ดู ลองกันแบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้ผมจะมา ลองเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์รุ่นนี้จะมีเป็น Reverb กับ Delay นะครับ ผ่อนเสียงลงก่อน ทดสอบนะครับ ปรับสั้นยาวนะครับเอฟเฟกต์มากน้อยก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองอันนี้เป็นเสียง Delay นะครับมีมาให้ด้วยครับมีขนาดเล็ก แต่ option แบบมีให้เล่นลูกเล่นเยอะนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ร้านได้เลยนะครับรุ่น คิว เอ็กซ์ หกศูนย์สอง เอ็ม พี สาม จะเอาไปร้องคาราโอเกะ ฟังเพลงนะครับก็ดีเลยครับรุ่นนี้แนะนำกันเลยแล้วก็ราคา ไม่แพงนะครับจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ รายละเอียดต่างๆลูกค้าก็ดูได้ที่ channel หรือว่าติดตาม channel ของทางร้านก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ